I'll always be your friend. Took an oath that I'm stick it out till the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella. Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว Super Master นะครับ ก็ไม่ได้มาทำคลิปนานแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าบักเงินนะครับ บักเงินของเราที่รอคอยมานานนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเวฟร้อยสิบใส่หม้อน้ำนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็เริ่มจะสมบูรณ์แล้วนะครับ ที่ไม่ได้ขี่ก็เพราะว่าเครื่องมันดังนะครับ มันดังแคมนะครับ พอดีว่าตอนนี้มันก็เงียบมาบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าผมไปไปที่ร้านไอติมนะครับ ร้านซ่อมรถนะครับ พี่เขาลองแคมให้ใหม่นะครับ เพราะว่ารถมันสะดุดครับ เพราะว่าข้อมันข้อมันขาดนะครับ เพื่อนๆเลยมาทำชักเดิมนะครับ ตอนแรกก็ห้าหกชักสามนะครับ แล้วก็แคมมันน่าจะยกสูงเกินไปนะครับ เวลาบิดแล้วมันจะสะดุดนะครับ เพื่อนๆมีวิธีแก้ยังไงก็บอกด้วยนะครับ ตอนนี้ห้าหกชักเดิมแล้วนะครับ เจ้าบักเงินของเรานะครับ เพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ หม้อน้ำของเวฟร้อยสิบนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับเวฟร้อยสิบหม้อน้ำนะครับ เราก็มาดูทรงนะครับ ก็ยังไม่ได้ประกอบอะไรเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปว่ายน้ำครับพอดีจะไปว่ายน้ำก็เลยมาแวะรีวิวนะครับ เพราะว่าที่สวยมากครับ นะครับ ถ่ายตอนเย็นนี่คนเยอะครับ เลยมาตอนกลางวันนะครับ จะไปว่ายน้ำด้วย นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดน้ำก็เสียเงินไปเยอะหน่อยนะครับ ตอนแรกเนี่ยเสียนี่ก็ชักสามเนาะก็ไปปาดมาเหลือเป็นชักเดิมนะครับเพื่อนๆไล่ยากมากครับเนี่ยโอ้โหรถสภาพไม่ได้ล้างเลยนะครับเพื่อนๆดูครับฝุ่นเคอะเลยครับ นี่นะครับฝุ่นทั้งนั้นเลย นี่นะครับ ใครมีที่ล้างรถในเมืองเชียงใหม่นะครับแนะนำด้วยนะครับ นี่ครับ มาเชียงใหม่นี่ยังไม่ได้ล้างรถเลยนะครับ เนี่ยนี่ครับก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นท่อโอราชบุรีนะครับ อยากฟังเสียงก็บอกพี่ได้นะครับ นี่ครับ คลัตช์มือเหมือนเดิมนะครับ อัปเดตนะครับ นี่ครับ หัวฉีดก็กำลังไล่อยู่นะครับ ตอนแรก ตอนแรกก็นึกว่ากลับมาทำห้าห้าหกชักเดิมนี่ก็จะเป็นเฉพาะแคมนะครับ ที่จริงก็เป็นเป็นหัวฉีดด้วยนะครับ หัวฉีดมันนานนะครับ สมัยรถพี่ยังไม่ได้ทำ YouTube นะครับห้าสามห้าสี่นะครับ น่าจะพังแล้วครับ ก็ยืมของพี่เขาแถวในเมืองเชียงใหม่นะครับ เขาเอามาให้ลองไล่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไล่ไม่เสร็จนะครับ ก็กำลังหาวิธีไล่อยู่นะครับ มันบิดรอบไม่ค่อยมาครับเพื่อนๆ ใครแนะนำแนะนำได้ก็บอกหน่อยนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ Super Master นะครับ ชิลมากครับวันนี้ สายเดี่ยวเลยนะครับ โอ้โห เพื่อนเพื่อนไม่ว่างครับ จะเอาเพื่อนมาด้วยก็ไม่ว่างครับ จบเลย เนี่ยครับ อัปเดตครับ โอ้โห รถไม่แรงนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับ กล่องเดิม กล่องเดิมแล้วนะครับ เนี่ย ไม่ค่อยแรงนะครับ รถเดี๋ยวนี้ อ่า เมื่อกี้ผมจะให้ดูอะไรวะ ลืมแล้ววะ นี่นะครับ ก็จะเป็นชุดน้ำนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็เสื้อสูบนะครับเพื่อนๆ สำหรับแนวทางการทำชุดน้ำนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆ ก็มีสิ่งที่ต้องมีก็ต้องมีหม้อน้ำนะครับ พระเอกเลยนะครับ สายยางหม้อน้ำ ก็เสื้อสูบที่มันเป็นชุดสำหรับน้ำนะครับ ก็ของผมเป็นเสื้ออัลลอยนะครับเพื่อนๆ อัลลอยของของเฮอร์คิวลิสนะครับ สายไฟนี่พันมั่วเลยครับ ยังไม่ได้เรียงเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ เวลาเปิดน้ำน้ำก็วนนะครับ ฟังเสียงเอานะครับ นี่ครับ เสียงเบามากครับ ปั๊มน้ำ ปั๊มบอสนะครับ ปั๊มน้ำบอส นี่ครับหม้อพักครับ ยังไม่ได้ไล่ทำอะไรเลยครับ รถเพิ่งเสร็จมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้สเต็ปแว้นมากครับ เดี๋ยวว่าจะทำตลอแล้วครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็จะเป็น ปั๊มน้ำนะครับ ก็ไม่รู้ที่ไว้นะครับ ตอนแรกก็ใส่ ใส่เฟรมได้นะครับ ผมยังไม่ได้ใส่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไล่จะไล่หัวฉีดนี่นะครับ หัวฉีดยังไล่ไม่เสร็จนะครับ รถยังสะดุดอยู่ ก็วันนี้น่าจะไม่ได้ขี่ให้ดูนะครับ ก็ จากที่ผม ดูมานะครับ วันนั้นเมื่อวันนั้น พี่เขาไล่หัวฉีดให้ผมเนาะก็ได้ดูได้ได้เห็นได้เห็น ได้เห็นองศาของชุดน้ำครับเพื่อนๆ ผ่านเลยครับ ถือว่าผ่านเลยครับ ก็พี่เขาก็เอากล่อง อะไรไม่รู้ครับที่ อี ซี ยู ที่เสียบตรงนี้ครับ ที่มันดูในโทรศัพท์ได้ครับเพื่อนๆ ของ เอ็น เค อะไรพวกนี้ครับ ก็ผมผมได้เห็นอุณหภูมินะครับของของ ของตรงนี้ครับ เซ็นเซอร์ตรงนี้ครับ แค่เจ็ดสิบองศาเองนะครับเพื่อนๆ เป็นชุดน้ำนะครับเนี่ย ก็ถือว่าโอเคได้อยู่นะครับ นี่นะครับปั๊มบอส นี่ครับ สุดจัดเลยครับ มาดูทรงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ซ่อนซ่อนไว้ประมาณนี้นะครับ ใส่เฟรมได้นะครับ เพราะว่าตัดเฟรม ตัดเฟรมเอาได้นะครับ นี่ครับ ไม่แรงแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห เสียใจมากเลยรถเดี๋ยวนี้ไม่แรงครับ ก็วิธีต่อต่อปั๊มน้ำนะครับสำหรับคนที่อยากรู้นะครับ ก็ ผมก็ มันมีสองสายเนาะ สายสีแดงนี่ผมจะต่อเข้าข้างหลังกุญแจนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเวลาเวลาเปิดกุญแจนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ปั๊มน้ำก็จะทำงานเลยนะครับ แล้วก็มันมีอีกสายนะครับ สายกราวนะครับ ก็ลงโครงตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าจะลงตรงไหนก็ได้ครับ ที่มันเป็นเป็นโครงโครงรถนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตอนแรกก็ พี่ก็เจ็บมาเยอะนะทำชุดน้ำเนี่ย ตอนแรกก็ใส่ปั๊มปั๊มน่าจะของจีนมั้ง ใส่ได้ไม่ถึงเดือนมั้งพังแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็จัดของบอส ปั๊มบอสมาเลยนะครับ ของรถยนต์นะครับ โอ้โห จ้าบเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ หม้อพักนี่ก็โคตรจ้าบนะครับ เดี๋ยวไล่หัวฉีดเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะขี่ให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังขี่ไม่เต็มร้อยนะครับ ก็ขี่ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วเนาะ โอ้โห พูดไม่ค่อยคล่องเลยนะครับเพื่อนๆ ติดขัดอะไรก็อย่าด่ากันนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะไล่เป็นสเต็ปสี่นะครับ หัวฉีด นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ฟังเสียงปั๊มน้ำนะครับ เงียบมากเลยครับ ปั๊มจีนนี่ดังครับ นี่ครับ เงียบมากเลยนะครับ ฟังเสียงดูครับ ไม่ดังเลยนะครับ ปั๊มจีนนี่ดังครับ ตอนแรก หม้อน้ำพี่ก็มีพัดลมนะครับ แต่เอาออกครับ ยังไม่ได้ไล่ไฟเลยครับ ยังไม่ได้ต่อเลย อันนี้ก็ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ากำลังไล่ไล่อยู่ แต่ก็ขี่ได้นะครับ ขี่ไกลน่าจะเริ่มได้แล้วครับ แต่ก็มีปัญหาอีกหนึ่งอย่างนะครับ เป็นตรงตรงแบตแบตเตอรี่นะครับ รถรถมันชาร์จไฟเข้าน้อยเนาะเพื่อนๆ แล้วก็มันกินไฟกับ ปั๊มปั๊มบอสนะครับ แต่ปั๊มบอสก็กินไฟไม่ค่อยมากเหมือนปั๊มจีนนะครับ ก็แบตเตอรี่นะครับ ของผมมันน่าจะสี่ห้าแอมป์นะครับเพื่อนๆ มันบางทีใช้ใช้ไปสักอาทิตย์หนึ่งมันก็หมดนะครับ ต้องเอาไปชาร์จนะครับ เพื่อนๆมีแบตเตอรี่ที่เก็บเก็บไฟไว้นานๆก็แนะนำแนะนำด้วยนะครับนี่ครับ นะครับ ไม่รู้กี่แอมป์นะครับ แบตน่าจะสองสามร้อยนะครับ ซื้อมาเนี่ยงบน้อยอยู่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ก็ว่าจะเริ่มกลับมาทำนะครับ น่าจะทำตอนช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่า เพราะว่าวันจันทร์วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ โอ้โหเรียนหนักมากเลยครับเพื่อนๆเทอมสองเนี่ยนะครับ มันเรียนเชียงใหม่นะครับ เรียนเทคนิคช่างยนต์นะครับ ก็เรียนของรถใหญ่นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะถ่ายมาให้ดูนะครับ การ ถอดยางรถใหญ่อะไรพวกนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ อืมก็กำลังเรียนนะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับชุดน้ำนะครับ ก็ งบประมาณของการทำชุดน้ำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ทักมาหาผมทางเฟซก็ได้ครับ ผม ไม่อยากจะพูดออกตรงนี้เนาะเดี๋ยวต้องกักราคาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกในเฟซนะครับ ว่าผมเสียไปเท่าไหร่นะครับ ก็ทักมาก็ได้นะครับ ราคามันเอาเรื่องอยู่ครับ เพราะว่ารถผมมัน พังหลายอย่างทำทำทำมาทำมานานเนาะมัน ทำมาทีเดียวเนาะถ้าจะพังมันก็พังทีเดียวเนาะเพื่อนๆไม่พูดมากนะครับเพื่อนๆก็ รถดีอันหนึ่งพังอันหนึ่งนะครับเพื่อนๆโอ้โหเซ็งมากเลยครับอันนี้ก็จะพังแล้วนะครับเนี่ยโซ่เนี่ย ก็สวิงอาร์มหน่อยนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็อยากจะขายนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำตลอนะครับ ใครใครอยากได้ก็ inbox มาได้นะครับ เดี๋ยวจะล้างให้ดีๆเลยครับ เพราะว่า arm นี่มันเป็น arm arm ดามนะครับนี่ครับเพื่อนๆมันมีดามด้านล่างเลยนะครับ ก็ซื้อมา ประมาณ สองพัน นะครับ แต่จะขายไม่แพงนะครับ เพราะว่าอยากจะทำทรงตลอนะครับ ขี่เชียงใหม่นี่โอ้โหทรงนี้ขวัญใจพี่จ๋าแล้วครับ ไม่กล้าไปไหนครับ อยากจะทำตลอนะครับ ก็ตอนแรกที่ทำทรงซิ่งๆนี่ก็เพราะว่าพี่อยู่บ้านนะครับ ก็เลยไม่ค่อยกลัวอะไรนะครับ ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ครับ ไปไหนก็ยากนิดหน่อยนะครับ นี่ครับเพื่อน สุดยอดครับ ชุดน้ำนะครับ ชุดน้ำ ก็แค่เสื้อนี่ก็ ประมาณหลักพันแล้วนะครับ รวมตีปอกลูกอะไรนะครับกว่าจะจบนะครับเพื่อนๆจริงๆชุดน้ำนี่จบแล้วเลยครับ เหลือเหลือไล่หัวฉีดนะครับ รถมันสะดุดอยู่นะครับ ก็วันนั้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนลูกสูบเป็นห้าหก หัวนูนนิดๆนะครับเพื่อนๆ ก็ เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ก็แรงนะครับ มันต้นมันแรงนะครับ แต่ว่าพอดีมันกำลังรอบจะขึ้นแล้วนะครับ หัวฉีดที่พี่เขาบอกมาหัวฉีดก็น่าจะไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าพี่เขาไม่ค่อยมีให้ลองนะครับหัวฉีด เพราะหัวฉีดผมก็พังแล้วนะครับ นี่ครับเออผมจะให้ดูหัวฉีดนะพี่เขามาให้ไล่ เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆว่าใส่ หัวฉีด พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่มันจะพอได้ไหมครับ ลูกห้าหกนะครับ ตอนเล็กนะครับเนี่ยพี่เขาเอามาให้ไล่ครับ แต่ยังไม่ได้ไล่ครับ ยังไม่ได้ซื้อฝาครอบหัวฉีด ใครมีฝาครอบหัวฉีดของหัวฉีดเล็กนะครับ แบ่งแบ่งให้ผมหน่อยนะครับ ก็ไม่มีหัวฉีดเล็กเลยนะครับเพื่อนๆ โหใกล้เกินเปล่าๆเนี่ย นี่ครับหัวฉีดเล็กนะครับเพื่อนๆนี่ครับที่เขามาให้ไล่เป็นของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ นี่นะครับน่าจะซองนี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยวเรามาดูทรงตอนใส่ชุดน้ำเนาะว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆจะจับแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นวิดีโอให้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะกลับมาทำแล้วนะครับ นี่นะครับ รถเริ่มดีแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะครับเพื่อนๆนะครับไล่ไฟดูพอ ไม่ยากครับไม่ยากครับชุดน้ำแต่ผมแนะนำเป็น oil cooler น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันหม้อเล็กเนาะไม่หนักรถเนาะผมว่าทำน้ำนี่หนักรถครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวจะทำตลอแล้วสิ่งเกินเพื่อนๆโอ้โหขวัญใจพี่จ๋าครับเป็นไหนต้องขี่ในซอยแล้วเพื่อนๆเนี่ย นี่ครับ ก็ ลืมลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ก็มีผมก็มี เสื้อลูกเสื้อเสื้อลูกห้าหกนะครับ ผม มีเสื้ออยู่ตรงนั้นนะครับ พร้อมใส่ที่ที่ดัดแปลงของ ของร้อยยี่ห้าครับ เป็นไม้ไอติมครับ เดี๋ยวผมจะแถมให้ผมจะมีเสื้อเสื้อลูก แขวนแล้วก็ ไม้ไอติมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแถมให้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยว ผมทำรูปไว้ให้ดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆ จะทำรูปไว้ให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ ใครสนใจก็ทักมาทักมาได้นะครับ เป็นเสื้อลูกห้าหกนะครับ มัน ผมจะมีอยู่สองลูกนะครับ จะเอา ผมจะขายให้ทั้งสองลูกเลยครับ ลูกลูกก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าแหวนผมมีชุดเดียวนะครับ เพราะว่าแหวนอันแรกนี่แหวนมันมันไม่ดีแล้วครับ ก็เลยทิ้ง เหลือเหลือลูกไว้กับอีกลูกนะครับ มีแหวนให้ด้วยนะครับ ก็ใช้ไม่นานนะครับ ใส่กับตัวนี้แหละ แล้วก็เปลี่ยนใหม่ เพราะว่ารถมันทำ ทำเป็นชักเดิมมาแล้วมันไม่มีกำลังอัดนะครับ ก็ต้องไล่ใหม่นะครับ หัวก็นูนอยู่นิดนึงนะครับ นี่แหละครับ เสียงนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ข้อขาดเครื่องดังครับ เดี๋ยวเสียงเครื่องนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูในคลิปหน้านะครับ ก็เงียบแล้วแหละครับ ขอเวลาไปไล่หัวฉีดอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปขี่ให้ดูเลย โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่อง Super Master นะครับ กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว ก็เดี๋ยว มา รับชม คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอ้โห พูดขัดมากเลยครับเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ถ่ายนานแล้วนะครับ เป็นเดือนแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ